สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเรามีเมล็ดพันธุ์มาด้วยกันสามชนิดนะครับ เดี๋ยวเราแยกกันนะ อันนี้จะเป็นส้มซ่านะครับส้มซ่าพันธุ์บ้านเราที่เรากินและอร่อยเนี่ยนะครับ ขาวๆนี้เนาะแล้วก็แดงๆนะครับก็จะเป็นพริกไทยนะครับพริกไทยในสวนเรานี่แหละสุกแล้วนะครับเราก็จะลองมาเพาะดู เคยแต่แยกจากกิ่งทำไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเนาะ เราก็ลองมาแยกเพาะดูนะครับ และเม็ดใหญ่ๆเนี่ยเพื่อนคล้ายๆเม็ดอะไรครับ คล้ายๆเม็ดอ่า ละมุดนะฮะแต่ว่าใหญ่กว่ามากนะครับ เม็ดคล้ายๆเม็ดละมุดแต่ว่าใหญ่กว่ามากเมล็ดนี้คือเมล็ดของ อาบิวนะครับหรือบางคนก็เรียกเอบิวเนาะ เป็นมา เป็นผลไม้นะครับที่ เราอยากลองปลูกดูนะครับซื้อต้นมาแล้วแหละนะครับก็เลยลองซื้อผลมาทานนะครับเพื่อจะลองเพาะเมล็ดดู เกิดไม่เกิดเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เอบิวนะครับทีนี้นะครับอันดับที่หนึ่งเนาะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา เพาะนะครับส้มซ่าง่ายๆเพื่อนมีกระบะทรายแบบนี้เพื่อนๆนี่นะครับ เพื่อนก็เอาเลยครับ เอาส้มซ่า มาลงเลย ลงกระบะทรายเลยครับพอเขาเกิดเป็นต้นเราค่อยแยกลงถุงอีกทีหนึ่งเนาะ ง่ายๆนะครับ นี่นะเพื่อนนะอ่ะขุดเลยครับ ส้มซ่าส้มซ่านะครับ น้ำคมทีเดียว อ่า นี่ครับผม ส้มซ่าบ้านพันไม้พอเพียงวิธีเพาะง่ายๆปลูกง่ายๆนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนมาดูการปลูกส้มซ่าแล้ว ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเขาเกิดเป็นต้นขึ้นมาเนี่ยเราก็แยกใส่ถุงได้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ